One, two, three, come on!
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินนี่ครับผม นำเสนอครับผมผัดไทยครับผมผัดไทยกับหมึกย่างครับผมเอ้ยสุดยอดครับผม ก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมบ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผม แฟนคลับ เอ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโซนครับผม มามามาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับผม มากินผัดไทยผัดไทยนำกันครับผม ผัดไทยกับอันหมึกย่างครับผม อันดับแรกครับผัดไทยก่อนครับผมคำใหญ่คำโตพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง น้ำจิ้มเอาออกก่อนครับผมน้ำจิ้มอันหมึกย่างครับผมมากินอันคำใหญ่คำโตนำกันครับผม คำใหญ่คำโตครับผมสุดยอดครับผม ผักแกมครับผมผักแป้น สุดยอดครับผม แซ่บคักครับผม มากินหมึกไข่ย่างมื้อนี้ครับผมบ่ได้หั่นเลยเด้อพี่น้อง เอาแบบ ตามมีตามเกิดเลยครับผม เบิ่งครับผม หมึกไข่ย่างครับผมน้ำจิ้มครับผมเอ้ย เอาแบบคักๆเลยครับผม มันฉ่ำครับผม หมึกไข่ย่างครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้อง แซ่บอีหลีครับผม อืม นี่ครับผมให้นำแบบฉ่ำเลย ไข่มันหลุดลงไปใน อันนี้แล้วครับผม ว่าส่วนขึ้นมาได้คือเก่าครับผม ครับผมอืม สุดยอดครับผม แล้วก็มานำ นำผัดไทยต่อครับผม เอาแบบคำใหญ่คำโตครับผม สุดยอด คำใหญ่คำโตครับผม อืม สุดยอดครับผม แซ่บคักครับผม มามาครับผม มาดูกันกินเขาครับผมผัดไทยกับบ่าวโช่นครับผม สุดยอดครับผม ผัดไทยครับผม สุดยอดครับผม <coughs> ผัดไทยครับผม เกลี้ยงตับพี่น้อง มาปิดท้ายหมึกไข่ครับผม อืม นี่ครับ หมึกไข่เน้นๆครับผมปิดท้ายรายการครับผม นี่ครับผม เหลือปีๆเลยครับผม ปิดท้ายรายการครับผม ถอดใหม่ก่อนครับผม มันเป็นกินถนัดแน่ครับผม อืมน้ำจิ้มพี่น้อง เยิ้มๆครับผม อืมสุดยอดครับผม คุยน้ำจิ้มเน้นๆเลยครับผม อืม หนวดมันครับผม คลุกน้ำจิ้มครับผมหนวดกับไข่ สุดยอดครับผมเบิ่งน้ำเยิ้มๆจังสี่พี่น้อง สุดยอดหลายครับผม มื้อนี้บ่าวโซนก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมมื้อนี้บ่าวโซนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ